เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 8:10 น.โควิด -19 วิกฤตสหรัฐติดเชื้อพลิกแซงจีนเป็นอันดับหนึ่งของโลกยอดติดเชื้อ 85,268 รายเสียชีวิต 1,293 รายขณะทั่วโลกติดเชื้อ 531,609 รายเสียชีวิต 24,065 รายระบาด 199 ประเทศ 8:27 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมศบคติดตามและประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 8:41 น.ดาวโจนส์ปิดพุ่ง 1,351.62 จุดแตะ 22,552.17 จุดขานรับสหรัฐดันมาตรการเยียวยาผลกระทบโควิด -19 ขณะน้ำมันดิบร่วงทองพุ่ง ล่าสุด 8:56 น.พลังประชารัฐยืนยันรัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 ไม่ใช่เพื่อกำจัดคนเห็นต่างซัดพิชัยเลิกใส่ร้ายนายกรัฐมนตรี เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup